สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่สายการบิน ครูนกแอร์ ไฟล์นี้เราจะนำผู้โดยสารทุกท่าน บินไปท่องเที่ยวที่ห้องเรียนใจฟู ชั้นประถมศึกษาปีที่สามกันนะคะ วันนี้ครูนกแอร์มีกิจกรรมสนุกๆ ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้มากมายเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนเรียนนั้น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ต้องมาเบรนยิมกันก่อนค่ะ ซึ่งในแต่ละคาบจะมีกิจกรรมการเบรนยิมที่แตกต่างกันออกไป เพื่อเป็นการกระตุ้นสมองให้พร้อมที่จะรับการเรียนรู้ ซึ่งในแต่ละการเบรนยิม นักเรียนจะสลับกันออกมาเป็นผู้นำ ผู้ตาม และนักเรียนยังได้ออกแบบกิจกรรมการเบรนยิมด้วยตนเอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการรวบรวมการจัดการเรียนการสอนในวิชาภาษาไทย ซึ่งครูนกใช้กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ประดิษฐ์สื่อการสอน เพื่อนำมาใช้ในรูปแบบเกม ให้ความรู้และความสนุก ทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาได้ง่าย และเป็นกิจกรรมรูปแบบ Active Learning กิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่ใช้ได้แก่ หนึ่ง ภาษาไทยสุดฟินชวนกินหมูกระทะ เป็นสื่อการสอนที่สามารถดัดแปลงใช้ได้กับหลายเนื้อหาที่เรียน เช่นในคลิปจะเป็นการเรียนเรื่องคำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนี โดยให้นักเรียนเลือกคำจากเตาหมูกระทะ แล้วนำคำที่เลือกจำแนกประเภทให้ถูกต้องว่าเป็นคำชนิดใด เมื่อนักเรียนเล่นจะให้ความรู้สึกฟีลของการปิ้งย่างร้านหมูกระทะ ทำให้เกิดความสนุกสนาน
มาแล้วจะมาแล้วค่ะ เซเว่นมาตราตัวสะกดมาแล้ว
สอง เซเว่นมาตราตัวสะกด นักเรียนแต่ละคนสุ่มหยิบบัตรคำ
คำอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ไหนเราก็ใส่เลยค่ะ
หลังจากนั้นอ่านบัตรคำที่ได้ แล้วนำไปหย่อนให้ตรงกับกล่องตุ๊กตาที่ใส่มาตราตัวสะกด
ใส่เข้าไปใน
ซึ่งนักเรียนจะรู้สึกเหมือนตนเองได้ช้อปปิ้งบัตรคำ
ใส่เข้าไปในกล่องเลยค่ะ
และได้เดินเล่นซื้อของอยู่ในเซเว่น สาม นิทานเรือวิเศษเล่าไปฉีกไป ครูเล่านิทานเรื่องเรือวิเศษให้นักเรียนฟัง โดยระหว่างเล่า นักเรียนจะได้พับกระดาษเป็นรูปเรือ และหลังจากเล่าไปเรื่อยๆ จากการพับกระดาษก็จะมีการฉีกกระดาษ แปลงร่างจากเรือกลายเป็นเสื้อชูชีพ หลังจากนั้นให้นักเรียนช่วยกันเขียนคำศัพท์ภาษาไทย ลงบนกระดาน แต่ละคนเลือกคำศัพท์ แล้วนำไปแต่งประโยคบนเสื้อชูชีพ ตกแต่งให้สวยงาม ซึ่งกิจกรรมนี้นักเรียนจะสนุกกับการแต่งประโยคและการออกแบบเสื้อชูชีพของตนเอง นักเรียนได้เรียนรู้จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยการใช้สื่อและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ หนึ่ง ได้ความรู้วิชาภาษาไทย ตามจุดประสงค์ของกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และผลสัมฤทธิ์หลังการเรียนเพิ่มสูงขึ้น สอง กระตุ้นและจูงใจในการเรียน นักเรียนได้ฝึก ฟัง อ่าน เขียน และพูด สาม สามารถจดจำเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น นักเรียนได้ฝึกผลิตสื่อด้วยตนเอง บรรยากาศห้องเรียนที่มีความสุขและสนุกสนาน จะช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ดียิ่งขึ้น ทางสายการบิน KruNok แอร์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้โดยสารที่รับชมคลิปนี้ จะได้รับความรู้และความบันเทิง ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ